เขาก็เบิ่งในแผนที่ล่ะหัว
ฮะ
เขาเบิ่งในแผนที่ล่ะ
แต่ว่ามันเอาของไปนั่นเหล็กนี่แหละพวกเหล็กพวกนั้นของลงไปยังไง
โอ้ยบ่ต้องเบิ่งไกลไปเบิ่งเขาคิชฌกูฏมันขึ้นไปได้จั่งใด สร้างบ้านสร้างอันนี้
เพราะว่าของเฮาสมัยของเบิ่งไปเบิ่งของจีนของจีนมันเฮ็ดมันก็เป็นคือกันลักษณะคือกันนี่นะของจีนก็ได้มันถึงมันขึ้นไปทางเขาเนาะ
ก็นั่นล่ะ
มันเนี่ย ขึ้นตัดหลังเขาไปถึง
ความสามารถของคน สวยเนาะถนนเขาเนาะ เป็นทางโค้ง แต่ว่ามันทางแดด นี่อะ คนต้องขับเก่งอีหลีแหล้วยังขับได้เนาะ ใช้เวลาหลายปีเลยเนาะกว่าสิสร้างแล้วนี่เนาะ
น้องแก้วผมย่ำมาสมนุ่งอะไรฮะยังครับอยู่แถวเขาลังโอ้ย ร่างก็ยังโค้งยังสั้นมานี่รถ สิบล้อรถ
รถติดดิ
สิบตัวมันไปซ่อมถนนเล่นนึงเนาะบัดนี้สวนกันมันเฮ้อ
จอดข้าเนิน
ย่ำ รถค่าเนิ่นรถพ่วงยามันไหลไหม
เป็นหยังเนาะ
ไปจอดค่าเนิ่นมานี่โอ้ย
จอดอิหยังนี่
ตายแล้ว
เป็นหยังไงจ๊ะ บอก มีการบอกกันนั่นให้เอาไม้เตรียมไม้หนุนพร้อมหมดแล้ว เตรียมที่พัก
เฮ็ดแน่
ย่างไปจอดพักเลย
ปันงูเนาะ
อืม
ปันงูเลื้อยนะถนน เออ ปันทางงูเลื้อยเลย สูงเลยนี่เนาะบ่แม่นธรรมดาเด้เนาะเบิ่งได้ ข้างล่างนะ
สูงอะ
ป๊าดพากันขี่มอไซค์มาเนาะต่ำ
มันก็ได้บรรยากาศแบบนึงอยู่ในขี่มอเตอร์ไซค์แต่เสียถนนเส้นนี้มันบ่มีไรทาง
อืม อันตรายเด่น
แต่มอเตอร์ไซค์มันก็ขึ้นได้เร็วกว่ารถใหญ่
มอไซค์มัน แล่นเร็วกว่ารถยนต์ขึ้นเขาพุ่นเด้
อ่า มันขึ้นได้เร็วกว่ารถเร็วขึ้นได้เร็วกว่ารถยนต์
รถยนต์ มันติดโค้งเนาะมันเทโค้งแห้งบ่ได้เนาะรถยนต์เนาะ
เส้นทางบ่เหมาะกับการปั่นจักรยานเลยเว้ย
ฟาก
เฮ้ย
บ่มีไรทางเลย
ฟากเขาลูกนี่ไปมันแม่นหยัง
ใส่
เขาลูกข้างหน้าเฮานี่
มันก็เป็น ฟังไอ้พุ่นเด้ฟังท้องผาภูมิพุ่นเด้
อืม เบิ่งตีมันลง
ฝากไปเส้นทางคุณก็ไปเส้นแม่น้ำไชโยเลยเส้นไชโยน้อยไชโยใหญ่ควรเส้นที่ไปแล่นทำทั่ว
แม่นเขื่อน ใน อิหยังเขาเอิ้นเขื่อนเขาแหลมชื่อเต็มมันชื่อเขื่อนอิหยังเนาะ เขื่อนวชิราวุธบ่ชื่อเต็มมัน คือหยังนี่ล่ะ อยู่ท้องผาภูมิ จะเป็นแม่น้ำอันนั้นนี่แควน้อยเส้นนั้น
ทางลงลาดชัน
เขื่อน
ลาด
แนมเห็นอยู่
มันลงแท้มาเฮาพูดมาบ่ไกลคือเหลียวเห็นสันเขื่อนขี่รถคือไกลเกิน
ใช่สันเกิด
ขี่รถมันขึ้นเขาเนาะ คันเขื่อนอยู่นี่คือหัวมือหน่อยหนึงนี่
มันลงแท้มาว่าเหลียวสันเขื่อนเห็นเนาะเพราะว่าขี่รถมาคือไกลเกิน
ขี่รถเขาอ้อมเขาขึ้นเขา
แสดงว่าตอนเฮาอยู่ในแพนี่เฮาแนมมานี่ เขาที่ลูกเฮาวิ่งอยู่นี่แม่นบ่
หมายถึงหยัง
สันเขื่อนแหม
แม่นบ่ ที่เฮาแนมมานะ
มันคนละลูกเพราะมันบังในลูกเฮาแลน
บ่นี่มันหลายลูกเนาะ
หลายลูกเขาอยู่
ลูกเฮาบังมันสิบัง
มันบังนี่มัน
ในหลืบในนี่เนาะ
ลูก
บังซับซ้อน
เส้นน้ำมันลูกนึงอีก
แล้วเฮาไปอยู่ในกลางหลืบเลย
เส้นเฮาลองแท้มันคนละลูกมันเส้นทาง
สัญญาณบ่มีหยัง สัญญาณรับบ่ได้หยังจักอย่างเลย เป็นแต่มันพังเนาะซัมพ่อแผ่นดินไหวมันอันนี้เนาะมันสะเทือนเนาะ
ถ้ารถติดบ่คันรถบ่ติด คันรถบ่ติดก็บอกบักแก้วแว่เขาไปเบิ่งก็ได้
ตรงนี้ เขามันเป็นแบบ
ว่ามันสุดลง
ตัว
เออ
ไปก่อนเนาะเป็นผาไปนี่
เออ แบบแผ่นดินไหวน่ะมันสุดเห็นบ่มันเป็น
การมักความบาดเสียวสันเตือน
อืม
อิหยังขึ้นไปนะ
เบิ่งไงยัง
โอ้ลงไปดอกมันแดดร้อนขึ้นไปก็ลงบ่ได้ดอกแดดร้อน
ไปจะลงไปยาก
เนี่ยเห็นบ่นี่แม่มันเป็นแบบนี้ไหมเนาะ
แม่น
คือดินมันพังลงอ่ะ
ก็แต่ก่อนมันก็เป็นแม่น้ำนั่นล่ะ
อืม
แล้วก็มากั้นเอา กั้นแม่น้ำให้มันเป็นเขื่อน
นี่แหละทางเขาลงไป
นี่ทางลงเขื่อน
ว่างรถติดทั้งมันคือบ่ติด
อืมที่เอาลงไป
เอาเขากลับบ้านให้เขาทำงานดีกว่าเขาทำงานมืออื่น
เขากลับบ้านหมดแล้วเขากลับแต่เช้าแล้ว
เออมาว่างรถติดเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เขาทำงานมืออื่นด้วยกันเนาะ
มาว่างรถติดลงไปนี่เป็น มาเขากำลังขึ้น
ปาดการ64โลพุ่นติจากนี้
ว่า ไปเกิดอยู่เด้อ
เอาครูเกิดมาจากโลก
แต่ว่าป้ายมาแน่นอนนะข้างนี้ข้างป้ายมันตัว
ปะเออ
<laughs> มามีแต่ตัวโดนไปตัวนี่
ไปแล้วนี่ตัว มือนั่น
เอาบ่ของฝากไปซื้อดิ
สิซื้ออีหยังเขาบ่ลงเนาะ
ว่ามันจะ
สิไปเอาของฝากอิหยังของกินเต็มรถอยู่
มีแต่เมลอนแหล้ว
เออของกินเต็มรถอยู่
เมืองกาญ
โอ้นี่จักรยานเก็บหลังคาเลยไปใส่กันวะ
เขาขนของขึ้นใส่รถให้เต็มอยู่นั่นรถคันนั้น
น้องไม่สมบ้าน
<coughs>
คือว่าไปหาของป่าว่าคือมีน้องไม่สมไปวะ
ทำไมสมปลูกเองอยู่ในบ้านสิว่าเลยล่ะ
เรือปลูกเอง
เออ
มันเกิดอยู่ตีนบ้านที่เขาก็สิบ่เก็บก็บ่ได้เขาก็ต้องเก็บ
เพราะทางนี้มันเลยอุทูยานแล้ว
เขาปล กเองบ่เมลอนนี่ฮะ
เขารับมาจากแถวสุพรรณพุ่นล่ะแถวทางล่างพุ่นล่ะ
อ๋อมันคือหลายแท้
อยู่การนี่ก็ปลูกบัก
อยู่การกับปลูกทางล่าง
แม่นบักแม่นน่ะเด้บ้านเมียก็บักแม่นลูกไอ้แกนน่ะมันปลูกอยู่น่ะมันเอาขึ้นไปขายมันนั่นปิกอัพไปนึงตัว
ติ อ๋อ
ไอ้เจนเงินขึ้นไปขายมันก็ได้เงินการอยู่ตัว
หลายเนาะ
มันสิเศร้าแลนสามก็เศร้าแลนมอไซค์
มันพันธุ์เดียวกันกับที่เขาปลูกอยู่บ้านเราบ่
แบบเดียวกันแหละ
มันสิมาปลูกไม่ร่อนขายอยู่นี่
อืม
บ้านเขาปลูกซุ่ม คนนี้ไม่
แต่ปลาเมลอนพันธุ์ของทิเบตมันหวานโพดว่ะบ่มักหวานหวาน
ซุ่มก็เฒ่าไม่เฒ่ามันเขาเฮ็ด
หวานแรง ของทิเบตน่ะ แต่ก่อนว่าซั่นพากันขึ้น ฮิตกันเนาะแต่ก่อนเนาะ ซุมื้อนี้ บ่อึดบ่อยากทางใดก็มี
ตอนนั้นมาเขามาไทยใหม่ๆก็ว่า
เออฮิตกันว่าซั่น
เมลอน
โอ๊ยเบิ่งบ้านเราปลูกเนาะยังเข้าไปซื้อเนาะซุมื้อนี้เงียบ แพงปานใดก็กิน
แตงไทยบ้านเฮาขวดก็แซ่บแล้วแต่กี้
แม่น
กินสุกก็แซ่บแล้ว
หอมนำเดะแตงไทย
เออ
มีขายมีเมียตักเป็นลูกค้าขาย
ปลูกอยู่คู่สร้างยามหน้าหนาวเอามากินนั่นโอ้ย
สวนเราบอกบักพอพาดปลูกอยู่ปลูกแตงไทยถิ้มไว้แหน่พาดเอาดินลงนั่นว่าซั้นดอก หน้านานี่แหล้วลงฝนลงเอาแตงไทยไปปลูกให้มันคลุมดินว่ะ ปลูกบ่มีคนกินก็ให้มันเป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นไป แตงไทยมันปลูกง่ายเนาะเราบ่ได้ดูแลรักษาหยังยากไง
แควเนี่ยมันไปแล้วมันเขื่อนมากเป็นแม่น้ำ
น้ำแก้วไง
อืม
ก็ต้นเขื่อนมันก็คือแม่น้ำแควแหละมันลงมาจากอุทัยพุ่น
อืม
โอ้ย
บัดห่ามื้อเรามามันคือบ่เย็นรถรึหัว รึเรามากลางวันบ่ฮึ
มือมันร้อนหรือเปล่า
ร้อน เออ
ฮ้อนเลยหนู
มื้อนี้มันคือเย็นอยู่ มื้อนั้นร้อนจน
นี่เขาอยู่ป่านำล่ะมันบ่ปานใด
อากาศมันเย็นนำหั้นแหละ
บ่ฮ้อน
คือ
เฮ็ดเขื่อนเฮ็ดนี่ก็สิเอาหินนี่ที่เนาะลงมาเฮ็ดนี่เนาะ ระเบิดลงมาเฮ็ด
ขุด
สันเขื่อนนี่
เขาหลายอีหลีเนาะแถวนี้เนาะ
มันไหลเข้ามาช่วงนี้มันไหลแห้งเลย
อันนี้แม่น้ำหยังก่อนนี่
นี่แม่น้ำแควกันมันเปิดจาก
น้ำแก้ว
บ่
เขื่อนในนี่มานี่เขื่อน ทุ่งนานี่
อืม
ก็ผลิตไฟฟ้าเขื่อนนี่
แม่น้ำแก้วน้อยแม่น้ำแก้วใหญ่น้ำไส้โยกไส้โยกน้อยไส้โยกใหญ่อีกแล้ว
เข้าปั๊มพอ
แต่ก่อนได้ยินตั้งแต่เพลงเนาะ เคยฟังแต่ในเพลงแหม รู้จักแต่ในเพลง ซุมื้อนี้มาเห็น ผู้ใดเข้าปั๊มบักตำ โอ้ บักตด
พอปวดฉี่วะ
บักก้อ